วันขอให้คนที่ได้แป้งเปิดทรัพย์ แป้งตัวเนี้ยวันเรียกว่าแป้งเปิดทรัพย์ เพราะว่าเป็นแป้งที่แบบทำให้วันแบบ มีขนาดนี้เอาจริงๆด้วยโลโก้ตัวนี้เลยนะคะ โลโก้วันจะเป็นแบบนี้ Infinity จะมีมงกุฎมงกุฎก็คือความสวย ข้างล่างก็คือ อี วัน ฉะนั้นเรียกติดปากได้เลยว่าเป็นแบรนด์ อี วัน เปิดใครที่ได้แป้งไปวันขอให้ปู่ให้ย่าโหลมเย็นมาก ปู่ย่าเปิดทิศเปิดทาง เปิดเงิน เปิดทอง เปิดแสงสว่างให้ลูกค้าของวันทุกๆคน อันไหนที่มันไม่พอมีวันก็ขอให้ลูกค้ามี อันไหนที่มันไม่พอได้วันก็ขอให้ลูกค้าได้ ไม่ว่าจะด้วยพรหมลิขิตหรือบุญวาสนาบุญพาวาสนาส่งก็ขอให้ลูกค้าได้ อย่าให้ลูกค้าวันหรือตัวแทนหรือใครก็แล้วแต่ที่รู้จักวันที่ศรัทธาปู่ รู้จักคำว่าจน รู้จักคำว่าอด อย่าได้รู้จักคำว่าลำบาก รู้จักแต่คำว่ามั่งมี สุขภาพแข็งแรง สิ่งไหนที่มันไม่พอได้ก็ให้มันได้ สิ่งไหนที่มันไม่พอมี ก็ให้มันมี ขอให้ตัวแทนหรือลูกค้าวันทุกคนได้อาศัยบุญบารมีปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่านาคีศรีปทุมมา ในการใช้แป้งหรือการใช้โลโก้ตัวนี้ พี่จำไว้นะ โลโก้ที่ศักดิ์สิทธิ์ โลโก้ที่ด้วยแรงศรัทธาขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าวันวันเอามาทำหรือว่าใครก็แล้วแต่วันมีความเชื่อส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าเอามาทำแล้ว ไม่ได้ศรัทธาจริง ไม่ได้มีความศรัทธาจริงๆ อยากเอามาทำแค่เล่นหรืออะไร วันคิดว่ามันจะไม่สามารถมั่งมีได้ขนาดนี้ นะคะ ไม่สามารถมั่งมีได้ขนาดนี้ เพราะว่าโลโก้มันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครที่อยู่สายนี้โปรดใช้ ใครที่อยู่สายนี้หรือไม่ได้อยู่สายนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการดู ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ติดตามตลอดนะคะ ติดตามจนจำเรื่องเล่าได้ว่าเคยเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัด ฝนตกยืนจับร่ม ตอนนี้เห็นเลยว่าดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากจนหาที่สุดไม่ได้ คือวันจะบอกว่าวันนี้วันไม่รู้ว่า ใครที่ได้แป้งไปแล้วแบบว่าเออดีขึ้นมาก หรือดีขึ้นจนแบบอยากจะเจอวัน อยากจะมาหา อยากจะเอาเงินมาให้หรืออะไรเงี้ย คือไม่ต้องนะคะ วันอยู่สายนี้มาประมาณห้าเกือบหกปีแล้ว จากคนที่ไม่เชื่ออะไรเหมือนกัน แล้วบอกเลยว่าถ้าใครที่ศรัทธา ศรัทธาด้วยความจริงใจ ศรัทธาด้วยการนอบน้อม ศรัทธาด้วยใจจริง หรือว่านับถือจริงๆ หนูบอกเลยว่าพี่ไม่อดแน่นอน แล้วพี่ทำอะไรคือมีแต่ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นตลอด หนูถามว่าเด็กอายุ ยี่สิบห้า ปีจะมีนายทุนหรือว่านักลงทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือใครที่มีเงินอ่ะ เขาจะเข้ามาหาวันไหม วันบอกเลยนะว่าไม่มีหรอกพี่ จริงๆ เพราะอะไรทำไมเขาถึงเกิดความเชื่อมั่นในตัววันแล้วกล้ามาลงทุนกับวันขนาดนี้ ทำให้หนูมีขนาดนี้ ก่อนที่หนูจะไปบวงสรวง ใหญ่ หนูขอว่า หนูขอมีเงินสามสิบล้าน สามสิบล้านนี่คือเป็นเงิน เงินหนูนะ เงินหนูเองตอนนั้น วันขอแค่สามสิบล้าน วันไม่ได้ขอว่าวันจะต้องมีเงินเป็นร้อยๆล้านอะไรอย่างนี้ คือวันขอว่าถ้าวันมีเงินสามสิบล้าน หรือมี หรือมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีเงินสามสิบล้านหรือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเงินอะที่ที่ที่อยู่ในบัญชีอะสามสิบล้านไม่ใช่ยอดขายนะขอมีเงินเก็บสามสิบล้านแต่หลังจากกลับมาจากคำชะโนดของปีที่แล้วน่าจะประมาณวันที่แปดมีนาวันได้กลับไปอีกเพราะวันขายของดีมากขายดีทุกทางไม่ว่าจะเป็นสายพม่าสายกัมพูชาหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่พี่คือมันมาหมดเลยคือมาหมดเลยทั้งในไทยแล้วก็ เพื่อนบ้านคือเขาก็ขายดีกันอะไรเงี้ย นึกออกไหมแล้ววันอ่ะได้จริงแล้ววันอ่ะจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วทีนี้ วันก็ติดโควิดมาน่าจะสองรอบมั้งโควิดน่าจะสองรอบที่ที่คำชะโนดปิดน่าจะรอบสองรอบวันบอกว่าถ้าวันได้วันวันไม่ได้บอกว่าวันจะเอาอันนั้นนู่นนี่ไปถวายนะวันบอกแค่ว่าวันจะทำตามสัจจะวาจา ให้สมเกียรติสมนามของปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่านาคีศรีปทุมมา แล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะได้ไปทำพิธีกลางแจ้งขนาดนั้นในชีวิตอีวันไม่เคยรำอีวันไม่เคยจับกรีบแบบนี้แล้วรำนึกออกปะแล้วอีวันไม่เคยจับกรีบแล้วไปรำนั่นโน่นนี่ครูให้รำไม่รำกูเต้นแล้วกูเด้าอย่างเดียวจริงๆอีวันไม่เคยรำเลยฝึกรำมาน่าจะประมาณหนึ่งเดือนเต็มที่จริงจังกับอีกที่เหลือไม่ได้จริงจัง มีแต่มีคนทักมาบอกว่าขอบูชาแหวนขอบูชาสิ่งที่วันไปรำในวันนั้นวันไม่มีอะไรให้บูชานะพี่หนูไม่มีอะไรให้บูชายกเว้นแป้ง จริงๆยกเว้นแป้งไม่มีอะไรให้บูชานะไม่ต้องพี่ไม่ต้องทักมาบอกว่าขอบูชาอะไรพูดเรื่องขอยอดสามสิบล้านค่ะ ใช่ทีแรกวันก็ไม่คิดนะวันจะบอกว่าก่อนที่วันจะขอสามสิบล้านวันขอแค่สามล้านจริงๆวันไปขอยอดสามสิบล้านวันไม่คิดว่าวันจะได้ คูณ ทวีคูณขนาดนี้วันบอกเลยว่าถ้าเรากล้าให้ท่านท่านก็ให้เราวันไม่รู้วันนี้พี่อาจจะเฮงถูกหวยสิบสองล้านมีคนถูกหวยสิบสองล้านอันนี้เขาเรียกเฮงแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยเขาเรียกคนเฮงแต่ถ้าเราเก่งอย่างเดียวเรายึดแต่ว่าฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่งทำงานสิบปีมีเงินเก็บสิบล้านกับคนเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งวันเดียวสิบสองล้านอันเนี้ยเขาเรียกคนเฮงก็เหมือนกับวันเหมือนกันวันเชื่อว่าเก่งไม่สู้เฮงฉะนั้นใครที่ได้แป้งวันไปวันเชื่อว่าถ้าศรัทธาดีขึ้นทุกคนแน่นอนวันไม่ได้แค่เป็นเจ้าของแบรนด์แค่แป้งหรือสินค้าตัวอื่นหรือรับผลิตสินค้าใครที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ใครที่อยากเรื่องการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่มาปรึกษาได้เรื่องแบรนด์สินค้าอยากทำแบรนด์สินค้าสบู่หรืออะไรก็แล้วแต่วันยังมีโรงงานที่ผลิตสินค้าให้พี่ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยววันจะต้องไปไลฟ์ในเพจละอีกประมาณสักทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะกันเนาะอันนี้นะคะเป็นแป้งเปิดทรัพย์ของแบรนด์ อี วัน แป้งเฮงแป้งที่เกิดจากความศรัทธาเกิดจากแรงศรัทธาใครที่ได้แป้งวันไปใครที่บูชาแป้งวันไป ขอให้ปู่ให้ย่าไปเปิดทิศเปิดทาง เปิดเงินเปิดทอง เปิดขุมทรัพย์ที่เคยมีตั้งแต่ชาติที่แล้ว หรือว่าที่พึงจะได้ในชาตินี้ให้มาในเร็ววันนะคะ เปิดทิศเปิดทางเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภไม่พอมีโชคก็ขอให้มีโชค ไม่พอได้ก็ขอให้ได้ ไม่พอมีก็ขอให้มี ขอให้ทุกๆคนที่บูชาแป้งไป คิดอะไรก็ได้สมดั่งใจหมาย